สวนบอนสีสาวศรัญญาวันนี้มีเอ่อบอนนอกตู้มานำเสนอนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นหงเหินกระถางละห้าสิบบาทเนาะ กระถางละห้าสิบค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะ รับกี่กระถางก็เจ็ดสิบบาทเนาะค่าส่ง นี่ อันนี้จะเป็นก็จะเป็นบอนกอเนาะก็จะเป็นมี ปีกินรีสหัสเดชะแล้วก็ลูกไม้สองสามต้นนะคะ นี่ อันนี้ก็ท้าวสหัสเดชะ เนาะห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นบอนบอนนอกตู้นะคะทุกคน อันนี้เป็นกอเลย ค่ะ สนใจก็สอบถามทักทายเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ที่ทิ้งไว้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด สี่ เก้า ค่ะ โทรมาเลยเนาะ สอบถามกันได้ค่ะ นอกตู้ก็จะเยอะที่ท้าวสหัสเดชะค่ะ อันนี้ก็มหาราชาเนาะ งามๆค่ะ บอนบอนนอกตู้เนี่ย คือจะเป็นบอนที่แบบว่ายุบ ยุบหัวยุบลงหัวแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นบุษบาอีเหนาเนาะ อีเหนาเอออีเหนาบุษบาพูดผิดพูดผิด <laughs> อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบกลมๆ ลูกไม้แดงพิพัฒน์ค่ะ สวย อันนี้หนุมานจองถนน หนุมานจองถนนก็ห้าสิบบาทเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าส่งนี่คือขออนุญาตถอด ใส่กระถางสีเนาะ แต่ว่าไม่เสียหายค่ะ ก็คือแกะแค่ดินออกเนาะ แล้วก็ใส่กระถางสีส่ง เออกระถางสีส่งไปค่ะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดพื้นที่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเอ่ออันนี้น่าจะเป็นกวนอิมค่ะ ตัวนี้ค่ะ ใบแหลมๆเนาะ จะเป็นกวนอิมค่ะ ตัวนี้ก็กวนอิมเหมือนกัน ส่วนมากจะเป็นกอค่ะ อันนี้ใบกะเพรา อันนี้ก็จะเป็นหน่อนางไหม อันนี้จะกระถางใหญ่นิดนึง น่าจะหัวใหญ่ค่ะนี่ มีสองใบ ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ นี่มีหลายแบบหลายกระถางเลยนะคะทุกคน อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์กอนี้ก็กระถางละห้าสิบเหมือนกัน เป็นกอกอไปเลย สวยค่ะ บอนกอ สหัสเดชะ อันนี้ไก่ ไก่ ไก่อย่างวะ ไก่ ไก่ราชาวดีทุกคน นี่จะเป็นไก่ราชาวดี เขาก็จะกัดสีแดงเต็มใบเนาะ เวลาเขาแก่ตัวไปเนาะ ก็จะมีหลายกระถางค่ะ กุมภกัน อันนั้นกุมภกันทุกคน อันนั้นกุมภกัน อันนี้ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงาม อ๋อ อันนี้ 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 อันนี้ก็จะเป็นกวนอู เท้ากวนอูนะคะ อันนี้ กวนอู ห้าศูนย์เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ ลูกไม้กระถางละสามสิบนะคะ ลูกไม้ราคาเบาๆกระถางละสามสิบค่ะ นี่ เอาหลายกระถางก็จะคุ้มหน่อยเนาะ ลูกไม้กัดสีออกจะ กัดสีออกมาจะสวยทุกกระถางเลยค่ะ นี่ก็ลูกไม้ ลูกไม้เมล็ดค่ะ เขายุบผ่านมาแล้ว นี่เห็นไหมใบขาวๆ พอโตมาเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลย ใครสนใจกระถางไหนก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด สี่ เก้า แล้วก็แอดไลน์กัน เป็นเพื่อนกันในไลน์แล้วก็พูดคุยกันได้ค่ะ ทักทายมา ที่สวนมีเยอะค่ะ มีทั้งไม้ มีทั้งไม้นอกตู้แล้วก็ไม้ในตู้ นี่ก็ลูกไม้สวยๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ มีเยอะค่ะ ถ้าพวกลูกไม้นี่จะเป็นกระถางละสามสิบ สามสิบค่ะ มีหลายแบบเลย พวกนี้นอกตู้ ถ้าในตู้ก็จะมีอีก ตู้เยอะค่ะ มองเห็นไม่เอ่ยข้างใน เยอะเลยค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณยี่สิบตู้ค่ะ ทั้งสวนเนี่ยค่ะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ